สวัสดีครับ พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ท่านกำลังอยู่กับ channel ของ HARDWAREHOUSE และก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ วันนี้นะครับพี่ดนัยจะพาพี่น้องไปเยี่ยมชมเลื่อยชักอเนกประสงค์แบบไร้สายนะครับ ของแบรนด์ HiKOKI บอกได้เลยครับว่าตอนนี้นะครับการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานไม้งานโลหะนะครับต้องอาศัยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพและทันสมัย ซึ่งช่วยลดระยะเวลาการทำงานและก็ประหยัดลงไปได้อีกเยอะนะครับแน่นอนครับว่า HiKOKI เป็นแบรนด์ที่มีประสิทธิภาพและคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับด้วยกำลังของแบตเตอรี่และระบบที่ให้มาถึง 36 โวลต์นะครับซึ่งบอกได้ว่า HiKOKI มีประสิทธิภาพและการทำงานมากกว่า 18 โวลต์ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับทำให้งานตัดชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นงานไม้งานเหล็กนะครับเครื่องเลื่อยอเนกประสงค์ของ HiKOKI รุ่นนี้เอาอยู่แน่นอนครับโดยที่ชื่อรุ่นนะครับก็คือ CR360DA นะครับตัวนี้เป็นมัลติโวลต์นะครับอยู่ที่ 36 โวลต์มีความเร็วในการตัดมีประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะสูงนะครับพร้อมการตัดแบบสั่นสะเทือนที่ลดน้อยลงมากๆประมาณ 50% ของเครื่องอื่นซึ่งช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพสะดวกสบายและก็เสถียรมากๆครับในเรื่องของการใช้งานก็มีการใช้งานที่สะดวกนะครับสบายเพราะว่ามีน้ำหนักที่เบานั่นเองซึ่งรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีการถ่วงน้ำหนักแบบคู่นะครับเพื่อลดการสั่นสะเทือนโดยที่ผู้ใช้งานนะครับจะไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับเนื่องจากแรงผลักดันของตัวเครื่องมีแรงผลักดันค่อนข้างที่จะต่ำนะครับมาดูที่ด้านประสิทธิภาพและก็ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเจ้าเลื่อยยนต์เครื่องนี้นิดนึงนะครับขนาดวัสดุที่สามารถตัดได้นะครับถ้าเป็นท่อเหล็กเนี่ยจะตัดได้อยู่ที่ประมาณ 130 มิลหรือประมาณ 5 นิ้วนะครับถ้าเป็นท่อไวนิลคลอไรด์นะครับก็จะใช้ประมาณ 5 นิ้วเหมือนกันส่วนถ้าเป็นทางด้านเนื้อไม้นะครับตัวนี้จะได้เยอะหน่อยจะอยู่ที่ประมาณ 300 มิลนะครับหรือว่าประมาณ 11 นิ้วจนถึง 16 นิ้วเนี่ยได้สบายๆเลย ส่วนถ้าเป็นแผ่นเหล็กอ่อนๆนะครับได้ประมาณ 19 มิลนะครับหรือขนาด 3/4 หุนที่สามารถทำได้ขนาดนี้นะครับงั้นก็เพราะแรงดันของแบตเตอรี่ให้มาถึง 36 โวลต์นะครับส่วนรอบในการชักจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 รอบต่อนาทีโดยถูกออกแบบมาให้มีขนาดน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับโดยที่ความยาวโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ 457 มิลลิเมตรหรือประมาณ 64 นิ้วนั่นเองส่วนน้ำหนักนะครับบวกแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 10.6 ปอนด์พี่ดนัยต้องบอกว่าคุณสมบัตินี่ครบครันจริงๆนะครับเครื่องนี้ถือว่าเอาอยู่หมดนะครับส่วนอุปกรณ์มาตรฐานที่แถมมานะครับรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาถึง 2 ก้อนนะครับมีที่ชาร์จมาให้ใบมีดพร้อมให้เรียบร้อยนะครับฝาครอบแบตเตอรี่พร้อมกระเป๋ามือถือเพื่อให้โยกย้ายไปทำงานได้สะดวกสบายโดยที่เลื่อยชักอเนกประสงค์ของทางด้าน HiKOKI นี้นะครับพี่ดนัยบอกได้เลยว่ามีคุณสมบัติที่หลากหลายและความสามารถ ครบครันนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเลื่อยยนต์ของแบรนด์อื่น หากพี่น้องอยากเห็นตัวจริงนะครับ ตอนนี้มีมาประจำการเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาที่บูธของ HiKOKI นะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและก็ดูสินค้าของจริงได้เลย หากใครสนใจเลยอยากสั่งออนไลน์พี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้ากดไปสั่งแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของทุกท่านเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ